ทำเว็บไซต์ด้วยตัวเองกับจ้างมืออาชีพทำเว็บไซต์มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก็อยู่ที่เป้าหมายของการทำด้วยเช่นกัน เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีความแตกต่างอย่างไรบ้าง เรื่องแรกเรื่องของการดีไซน์ค่ะ บางคนอาจจะเลือกทำเว็บไซต์ด้วยตัวเอง ประหยัดเวลาและลดค่าใช้จ่าย จึงเลือกใช้เทมเพลตทำเว็บไซต์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่การจ้างมืออาชีพทำเว็บไซต์ เราใช้ดีไซเนอร์มืออาชีพออกแบบเว็บไซต์ให้คุณค่ะ เรื่องที่สอง เรื่องฟีเจอร์ต่างๆ หากธุรกิจของคุณมีการใช้ฟีเจอร์ เช่น การซื้อของในเว็บไซต์ หรือต้องการมีฟังก์ชันเฉพาะตัว การจ้างมืออาชีพทำเว็บไซต์อาจจะเป็นเรื่องที่สะดวกและสบายมากกว่าค่ะ เรื่องสุดท้าย การ maintenance หรือการบำรุงรักษาหลังการขาย หากทำเว็บไซต์เองคุณต้องมีเวลามาดูแลเองทั้งหมด แต่ถ้าคุณจ้างมืออาชีพทำเว็บไซต์ จะมีบริการดูแลหลังการขาย พร้อมให้คำแนะนำ หรือทำให้เว็บไซต์ของคุณนั้นมี SEO ที่ดีแบบยั่งยืนค่ะ สุดท้ายนะคะ การเลือกทำเว็บไซต์เองหรือจ้างบริษัททำเว็บไซต์ขึ้นอยู่กับความต้องการและปัจจัยของคุณค่ะ ที่ TumWebSME รับทำเว็บไซต์ธุรกิจมืออาชีพ สามารถให้คำแนะนำและปรึกษาได้ฟรีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ